さよなら黒オルท้องทะเลสีครามริบระยับตาแดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
ถ้ามีโอชิเบะจะขึ้นไหม คือถ้า N5 อ่ะมีโอชิเบะอ่ะมันก็คือ stage วันเกิดของใครสักคน แล้วมันก็อยู่ที่เจ้าของ stage คนนั้นเขาจะอยากเต้นกับใคร ไม่ใช่ว่าฉันอยากขึ้นขึ้นได้ขอโอชิเบะ16 คนมันก็ต้องขอญี่ปุ่นเนาะ <laughs> ไม่ใช่แบบขอใครก็ได้ขอญี่ปุ่นญี่ปุ่นให้ไหมญี่ปุ่นอาจจะไม่ให้ก็ได้ ว่าช่วงหลังๆนี่เขาเคร่งมากเลยว่าอย่าเล่นเพลงก็ไม่ให้ทำแล้ว cover เพลงตัวเองก็ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์เพลง unit เลือกได้แต่จำนวนคนต้องเท่าต้นฉบับปะปันบอกใช่จ้าใช่จ้า คือจริงๆอ่ะ cover เพลงตัวเองอ่ะทำได้นะแต่ว่าต้องใช้ backing track original แบบหมายถึงแบบดัดแปลงดนตรีไม่ได้ ถ้าจะทำถ้าอยาก cover เพลงตัวเองจริงๆ ก็คือใช้ backing track แล้วก็ร้องแค่นี้แหละ <laughs> ห้าม rearrange ใช่ค่ะ ห้าม rearrange ค่ะ ฉันว่าต้องมีคนเอาแมมมอสมาแน่ๆ อาจจะไม่มีก็ได้ค่ะว่า N5 ไม่ชอบอะไรที่มันทำงานหนัก <laughs> ไม่ชอบเล่นยากๆค่ะ เป้ก็เอาดีนับหนึ่งถึงเป้อยากดูเอ้า ก็มันผ่านวันเกิดฉันมาแล้วไง งั้นก็ไปฟังในซิงสิจะโคบทำไม <laughs> ก็เลยไม่มีใครทำไงทุกคน <laughs> อันนี้สงสัยเห็น HR ของ BNK มีเสียงก่อนตี snare ด้วยนะอ๋อใช่ อันนี้ญี่ปุ่นทำมาให้ BNK ไอเสียงวิ่งวิ่ง ตึ้งวิ่งแล้วค่อยตึงตึง one two three four เราไม่ได้ทำเองก็ญี่ปุ่นก็ทำให้ เหมือนเพลงเนี้ยก็มีเสียงตอนต้นที่มันจะแหลมๆกว่าของญี่ปุ่นหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเปิดให้ฟัง เนี่ยอันเนี้ยเสียงมันจะแหลมๆกว่า เดี๋ยวนะไปหาเปิดญี่ปุ่นก่อน หรือฉันคิดไปเอง ใช่ ของเรามีเสียงนี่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 จริงๆทุกคน มันไม่ใช่เราทำเองนะ ญี่ปุ่นเขาทำมาให้ ใช่ ฉันไม่ได้คิดไปเอง มันมีนี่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 เสียงแหลมๆว่าพวกเธอร้องสูงเปล่าเลยปรับขึ้นไม่ค่ะ มันคีย์เดียวกัน <laughs> แต่แค่มีเสียงดนตรีเพิ่ม พวกฉันจะร้องสูงขึ้นได้ยังไงหมดแล้วก็ร้องต้องร้องคีย์เดียวกันหมดทุกวงนั่นแหละไปปรับคีย์ร้องเขาได้ยังไง ปรับดนตรีไม่ได้ละจะไปปรับคีย์ร้องเขาได้ยังไงฮะยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์วิเคราะห์เพลง MNL ก็ได้นะเสียงขึ้นต้นเพลง No Way Man ใช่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  MNL ก็มีเสียงที่มันแบบเสียงดนตรีเพิ่มเติม สิ่งหน้าไม่แปลไทยแล้วนะ Sing 12นี่เป็นภาษาอะไรครับก็คงภาษาไทยแหละมั้งแต่อยากให้มีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะแบบอยากให้มีสองภาษาแบบ ไม่ใช่สองภาษาผสมกันในเพลงเดียวนะแบบหมายถึงว่ามีเวอร์ชั่นภาษาไทยแล้วมีเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นด้วยอย่างเงี้ย ถ้ามีก็คงดีอันนี้เป็นแค่ความอยากโดยส่วนตัวนะฉันไม่ได้ spoil แล้วทั้งนั้นฉันแค่อยากให้มันมีซึ่ง Sing 12ตอนนี้หลายคนก็ชอบถามว่าเพลงเป็นยังไงบ้างก็บอกเลยตรงนี้นะคะว่าไม่รู้ค่ะยังไม่ได้ฟังไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเพลง Sing 12นะคะมีแค่โมบายที่รู้ค่ะ งงคนญี่ปุ่นแต่งเนื้อไทยคนญี่ปุ่นก็แต่งเนื้อญี่ปุ่นสิคะคนญี่ปุ่นก็แต่งเนื้อญี่ปุ่นแล้วก็แปลไทยไง คุณพี่แม่คนญี่ปุ่นแต่งเนื้อไทยไม่ได้ป่ะ นาจังร้องไห้แล้วล่ะแล้วเธอจะร้องภาษาญี่ปุ่นได้หรอได้สิมันเป็นวงน้องประเทศญี่ปุ่นนะแสดงว่าต้องมี2เวอร์อยู่แล้วสิก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ร้องเวอร์ชันญี่ปุ่นไหมไง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.